สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูกันหน่อยนะครับ เรื่องของ Chaosupgrade นะครับว่า ไอ้ถ้าเราจะทำ Chaosupgrade เนี่ย เราควรจะเริ่มจากชิ้นไหนนะครับ ดีนะครับ ถึงจะดีสำหรับตัวละครของเรานะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะไปดูที่ตลาดกลางนะ เพราะว่าตัวแอดไม่ได้ทำ Chaosupgrade ไว้นะครับผม Chaosupgrade เนี่ยมันจะตอนนี้มันทำได้ตั้งแต่ แหวนสร้อยนะครับ ต่างหูนะกำไลนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมเนาะ ถ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ damage นะครับ ถ้าเราต้องการ damage สิ่งแรกเลยที่แอดแนะนำก็คือการทำ Chaosupgrade ที่แหวนนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นRing of Luck บวก2นะครับ แอดจะยกตัวอย่างที่ Chaosupgrade บวก7นะครับ Ring of Luck บวก2เนี่ย ถ้าเป็น Chaosupgrade ของแหวนเนี่ย มันจะได้ Attack นะครับ 65 นะ crit damage 5%แล้วก็ amp 1นะครับDefense 65 เลือด 180 ซึ่ง ถ้าเราทำสาย ถ้าเราอยากจะเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย ตรงแหวนเนี่ยได้มากที่สุดแล้วนะครับ อันนี้นี่ถ้าใคร อยากได้พลังโจมตีเพิ่มนะครับ แอดแนะนำทำ Chaosupgrade ที่แหวนก่อนนะครับ มัน ได้ damage เร็วสุดแล้วนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผ้าคลุมนะครับผมผ้าคลุมเนี่ยให้ยกตัวอย่างที่ผ้าคลุม fighter แล้วกันนะครับผ้าคลุม fighter นะ ผ้าคลุม fighter เนี่ย ที่ Chaosupgrade อยู่ที่ 7 นะครับ คุณจะได้ Attack อยู่ที่ 50 นะครับ Defense 55 นะ เลือด 140 ปฏิเสธ damage reduction นะครับ 9 นะครับ แล้วก็ยกเลิกปฏิเสธเจาะเกราะอีก 5 นะครับ แล้วก็ยกเลิก ปฏิเสธ damage reduction อีก 5 นะครับ ซึ่ง ทุก status เนี่ย ไม่เอาพวก status พื้นฐานอย่างพวก defense เลือดนะ มันทำให้แรงขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับผม นี่คือสำหรับคนที่ต้องการทำ damage นะสำหรับคนที่ต้องการทำ damage ส่วน ไอหูเนี่ย นะครับ หูอันนี้นะครับ หูอันนี้เนี่ยบอกตรงว่าถ้าคุณ Chaosupgrade ที่หูเนี่ย มันจะมีผลแค่เรื่องป้องกันซะมากกว่านะครับแอดมองว่าการที่คุณ Chaos หูนะครับขั้น 7 เนี่ยคุณได้ critical damage มา 1%เนี่ย มันไม่ทำให้แรงขึ้นเท่าไหร่หรอกครับนะแต่ว่าสิ่งที่ ดีเลยเนี่ยคือปฏิเสธเจาะเกราะ 15 หน่วยนะครับปฏิเสธเจาะเกราะ 15 หน่วยเนี่ยในช่วงดันหลังๆนี่เห็นผลมากนะครับนะยิ่ง ไปปฏิเสธเจาะเกราะมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งโดนเบานะครับผม แล้วก็normal attack damage up เนี่ย อันนี้ต้องอธิบายก่อน stack นี้นะครับ stack นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณตีเป็นเลขเหลืองนะครับนะคุณตีเป็นเลขเหลืองเท่านั้นนะครับถ้าคุณตีติด cri เนี่ยมันstack นี้มันไม่ทำงานนะครับผม นะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้มีก็ได้ไม่มีก็ ไม่เป็นปัญหา นะครับ ประมาณนั้น ส่วน ถ้าคุณจะไปสายป้องกันนะครับ ถ้าคุณจะไปสายป้องกันเนี่ย สิ่งที่แอดแนะนำนะครับผมจะเป็นสร้อยนะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างไปที่สร้อยบวก7แล้วกัน ดูสร้อยงูตรงนี้นะครับ Chaosupgrade ของสร้อยเนี่ย เปิดมาปุ๊บมันได้ defense เลยครับ เนี่ยมันได้ defense เลยนะ แล้วก็มันได้ค่า defense rate หรือก็คือค่าบล็อกนั่นเองนะครับ แล้วมันจะได้ปฏิเสธ accuracy ปฏิเสธ accuracy ก็คือปฏิเสธค่าความแม่นยำนะครับผม ก็คือ ไม่ให้ตีประมาณว่าไม่ให้ตีนะครับ แล้วก็ ปฏิเสธ evasion อันนี้ก็คือทำให้เราตีแม่นขึ้นนะครับ ประมาณนั้น อันนี้มันคือมันแบบมันจะเบียด เพิ่ม damage ออกแนวจะเพิ่ม damage นิดหน่อยแต่ว่าหลักๆ แล้วมันคือเพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เนี่ย ปฏิเสธ damage reduction นะครับนะปฏิเสธ damage reduction critical 2%นะครับ แล้วก็ ปฏิเสธ critical damage 2%นะครับ อันนี้คือเป็นของสร้อยนะครับ ถ้าคุณจะทำ สายป้องกันเนี่ย สร้อยนะครับ ดูจะดูดีสุดนะครับ เพราะว่าได้ defense แล้วก็ defense rate นะครับผมแล้วก็จะมีปฏิเสธ accru นะ ส่วนกำไลนะครับผมเรามาดูที่กำไล กำไลไปดู fighter แล้วกันนะหน้า fighter น่าจะหาไม่ยากนะครับ โอเคมีอยู่หนึ่ง fighter นะครับ fighter เนี่ยมันได้เลือด 70 นะครับ ได้ defense 35 นะ แล้วก็ได้ปฏิเสธค่าหลบนะครับ 40 นะ ได้ normal attack damage up เนี่ย 3%นะ แล้วก็ได้ปฏิเสธ accuracy นะครับ หรือปฏิเสธค่าความแม่นยำนะ 15 นะครับ แล้วก็ attack บวก5กำไลเนี่ย บอกตรงๆว่า stat มันดูน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ Chaosupgrade ชิ้นอื่นเนี่ย อ่ะ เรามาดูกับ Chaosupgrade หูก็ได้ที่แอดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ Chaosupgrade หูเนี่ย สิ่งที่มันทำให้ดีกว่า Chaosupgrade กำไลเห็นได้ชัดเลยคือปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ เนี่ย ปฏิเสธเจาะเกราะค่าเดียวเลยนะครับ กินขาด นะครับผม กำไลเนี่ยแอดมองว่า ถ้าเราจะตีนะครับ ให้เป็นตัวเลือกท้ายๆแล้วกัน นะครับ ให้เป็นตัวเลือกหลังสุดแล้วกัน ถ้าเราจะตีนะ กำไลนะครับผม อันแรกที่แอดมองว่าเราควรจะตีเลยเนี่ยมันคือแหวนนะ แหวนกับผ้าคลุมนะสองอย่างคือเลือกเอาแล้วกันสองอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ stack หนักไปทาง damage นะครับ stack หนักไปทาง damage ทั้งคู่นะแล้วก็มีค่าป้องกันติดปลายนวมให้นิดหน่อยถือว่าดีนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะได้ status ป้องกันนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ status ป้องกันเลยเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำสร้อยนะครับ ถ้าคุณไม่ทำสร้อยทำหูนะครับผม ทำหูเลยนะ เพราะว่าหูเนี่ยมันได้ปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ แต่ว่าอันนี้แอดจะยกตัวอย่างไว้ที่บวก7นะครับผมนะ เพราะว่าบวก7มันดูเป็นมาตรฐานนะ มันได้แบบพวก crit damage แซมมาสัก 1% นะครับ เราก็รู้อยู่ว่าเวลาเราทำของไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ในช่วงหลังๆเนี่ย M 1 crit 1เนี่ย เราเสียกัน 300-400 M นะครับ M 1 crit 1นะ มันจะไม่ค่อยเหมือนกับช่วงที่เราทำของแรกๆนะครับ M7 เสีย 20M อย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะ ในช่วงหลังๆเนี่ย ส่วน กำไรข้อมือนะครับ ขอเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกันนะครับผม อันนี้มันดู stack มันดูน้อยนะครับ นะครับ มีคนถามมาเยอะด้วยนะครับว่าไอ้ Chaosupgrade เนี่ยมันดียังไงนะ status มันหมายถึงอะไรนะครับ อันนี้แอดก็มาอธิบายแล้วก็มา บอกเลยว่าเราทำอะไรก่อนหลังดีกว่านะครับผม แล้วก็อ่ะ ฝากนิดนึงแล้วกันนะครับกิลรีเมนนะครับผมกิลรีเมนเนี่ยยัง รับคนอยู่นะ ตอนนี้ยังว่างอยู่23 ที่นะครับผมแอดพยายามเอาคนที่ไม่ on นานๆแล้วออกด้วยนะครับ ว่าอยู่ประมาณ23 ที่นะครับผม รับเลเวล160 ขึ้นไปนะครับกิลอยู่เซิร์ฟทีนะครับกิลอยู่เซิร์ฟทีนะ วอเนี่ยไม่ใช่วอสิต้องบอกว่าดันกิลเนี่ยเปิด 3 ทุ่มครึ่งนะครับ 3 ทุ่มครึ่งใครสะดวกลงก็มา ช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันไหนที่มันเป็นระดับ elite เนี่ย กิลเราต้องใช้คนประมาณสัก 12 คนขึ้นไปนะครับมันถึงจะไหวเนาะแต่ว่าพอเป็นระดับ elite เนี่ยคนหายหมดเลยทุกทีไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอเคครับนะก็วันนี้นะครับมีเท่านี้เลยนะครับบ๊ายบายครับผม